มาแล้วมาแล้ว
ตัวหนึ่งป่าวะ สวย
ดูมันนี่หรอ
เฮ้ยโอ้โหข้างบน
ข้างบนข้างบน
สวย
อ่าซ้ายขวามาเพิ่ม
เจ็บแล้วเพิ่ม
เฮ้ยไม่เห็นว่ามันนอน นอนอยู่
บ้านกูบ้านกู
ใช่เหรอ เออ คือ โคตรเร็วไอ้
ไม่มันยิงมึงคมมันยิงมึงคม
อะไรอ่ะมีอีกเหรอ
เออช้ำนี่คุณวินครับพวกเรา
มันยิงมึงคมด้วยแหละไอ้ที่นั่น
เออมัน น้องแล้วน้องแล้วเหลือซ้ายคุณวินเหลือบ้านซ้าย ใจเย็นใจเย็นคุณวินกำแพงซ้าย
ตายน้องตายน้อง
สวย เฮ้ยเอาแม่งดิคุณวิน
เออ
ไอคิว
เด็กดอก
เพื่อนกูเจ็บ เพื่อนหน้าบ้านมา
โอเคโอเคหลบไว้คุณวิน
ให้ทำให้เดินงาน
ในน้ำ
เพื่อนเน้น
นี่คือไปเดินเล่นเลยนะ
ในน้ำมก
ใช่ไหม
พี่จะพี่เดินงานให้ตลอดเดินเล่นเลยนะ
สวยจะจะในน้ำมกคุณวิน
อะไรหรอ
นี่
วินเสียงอยู่ซ้าย
หรือว่าจะแมนดูแล้ว
อย่างเลย
เออสวยไม่เอากูไปอีกไอ้
ถ้าไม่พาร์ทเนอร์นะ
เฟซบุ๊กน่าจะมี เรียกว่าอะไร
ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละ
ตอนเหรอคิว
ฮะ
เห็นได้อะไร ว่าแท็กทีมเนี่ยอะไรเนี่ย แอปทำแอป
แต่ทีมคืออะไรวะ
ก็คือแท็กแบบว่ามีมีแท็ก
เฮ้ยมียาป่าวะ
ใครวะที่แข่งเหรอ
เออตีนีออน
เฮ้ยโกดังโกดังโกดังมีกูได้ยินเสียงเพิ่ม
เฮ้ยโอ้กูน็อกว่ะ
นั่น เดี๋ยวช่วยเดี๋ยว
พี่ชุบหน่อย
ไปอยู่ไปอยู่ไป
ช่วยเจ้าแมน
ชุบดิไปชุบดิ
ไก่กายุบหน่อยยุบหน่อย
ไม่มีพี่แอนเอายา
โกดังตัวหนึ่งโกดังตัวหนึ่ง
โหตึกโน้นยิงกูอีก
ตัวเรามาเพิ่ม
เออ
ตึกซ้ายมีนะเว้ย
อยู่มันปาดกู ท้ายน้องไอ้ขวาน้องขวาน้อง
กูโดนเห็นแม่กูโดนอีกแล้ว
คิวเดียมนะ
โอ้คุณบีนครอบนี้ไม่ได้แล้วอย่างนี้ไม่ได้ตรงเกณฑ์แล้วครอบเนี้ย
โอ้โหอยู่ในบ้านเลยเหรอ
เฮ้ยน็อกว่าบ้านนี้น็อกมักสาม
ตอนนี้ไม่แผ่วโหดเกิน
เสียเลยครับทีมอื่นมันดู
ไปมาดิพวกมึงอ่ะ
ถูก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 
ได้อะ
ทำไมขนาด
แต่จริงๆก็อยากให้คนดูได้ดูนะเว้ย
ใช่แต่แต่แต่ละแข่งกันดูไงไอ้สัตว์
การเล่น เออแล้วแข่งมาดู
ได้ยิงไหนพี่มองไม่เห็นหรอ
เอาให้กูดูทุกทีม
มันต้องแล้วตัวเอาหน่อยเฮ้ย
เออ
โดนกูใต้บ้านกู
ไม่เชื่อหรอก
เฮ้ยไอ้เฮีย
เออวิ่งหนี
เออ
มาดิ มาดิ
ไหนวะคิว
สามตัว
โหโห
สวย
เฮ้ยเดี๋ยวได้ต่อเลย
คิวในบ้านมีคิวในบ้าน
เดี๋ยวเล่นต่อเลยนะ
โดนแหลมยิงกูมา
ปีนกูแฟดนะ
เออแฟดกูขึ้น
จบแล้วใช่ไหม
ไปหลบได้ตายสองตัวนะแม่เพิ่มตรงเนี้ย
แฟดท้องซ้ายกูแฟดท้องซ้าย
นึกว่ามึงมีเปล่า
ตรงนี้หมดโซนเราหมดแล้วใช่ไหม
เออของกูตายสองตัว
สวยเหลือเหลือแหลม
เรียกว่าเทพจุติ
น้องอยู่ตรงหินเขาบินหินซ้ายอ่ะ เฮ้ยตายแล้วน่ะข้างหน้าเจ็บแล้วข้างหน้าเจ็บแล้วเจ้าแม่สวยเดี๋ยวตรงหินสองตัวหินนู้น
อะไร
เฮ้ยกูโดนหลังยิงกูโดนหลังยิง
บ้านบ้านบ้านขอบ้านขอ คุณบินไปคุณบิน
เฮ้ยเจ็บแล้ว
รถมารถมารถมา
ไอ้สอนมันสอนบักกี้กันนี้โดน
เฮ้ยเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ไอ้คนขับไอ้คนซ้อนงงคนขับตกไอ้สัสไอ้ระวังโดนบ้านลานนะเว้ยซ้ำดิ
กูนะเฮ้ยขนาดกูอ่ะ
ไอ้คิวเดี๋ยวมึงไม่โดนบ้านลานหรอก
บ้านมันตายไปแล้วไอ้เหี้ยปื้ม
บ้านไหนวะ
อ๋อบ้านตายแล้วเหรอ
เออ
เจ็ดลูกวงสองแล้วเก้าคนเชื่อ
ที่กู ทำไมขวามือเฮียอะไรสัตว์อยู่ซ้ายกู
ความยากก่อน ต่อไปไหนอะ
หลังบ้านเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้ของกู
หมดแล้วตึกเนี่ย
ชาร์จอยู่ล่าง เออของมึงอะไรของมัน
สวย
เกมนี้ได้ไง
เออคิดอีกแล้ว
อุ้ยเจ็บมาก
อ้าวเรียบร้อย
กูอะไร
อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
ไอ้สวนเฮีย
ดูรู้จักคุณบี
เฮ้ยบ้านนี้บ้านนี้บ้านมากูบ้านกู
ก็
เฮ้ย
วิ่งไปหลังตึกแล้ว หลังตึก
อะไรจะเข้าข้อปานนั้น
หลังบ้านฟ้าหลังบ้านฟ้า
เจ็บคู่
ไม่ต้องรีบก็ได้นะ
หวยเอ้ย เออยังออกไม่กูยิงสวยเลยสัตว์
สวย สวย
เออ
ไหน
ทุบกูได้นะเว้ยมุมกูดีอ่ะ
เฮ้ยเจ็บมากตัวนึง
เดี๋ยวจะแมนไอ้ลอง
การได้
เอาขวามาโดนขวาต่ำกดเว้ย
สวยขวาดาว
โอ้มา
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งคุณบิน
โคตรเจ็บโคตรเจ็บโคตรเจ็บ
นั่งคุณบินนั่งคุณบิน เฮ้ย ตัวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาตอนนึง
มันหายละ
เจ็บละ
เดี๋ยวชื่อ
เฮ้ยโอ้โหที่มาชนอีกตีนึง เอาแล้วน้องๆหนูหนูหนึ่งเมตรสองเออน็อกเลยเฮีย โอ้โห เย็ดแม่ไม่เป็นตกดี
โอ้ยจะหลับ
โอ้โหเย็ดแม่ เนี่ยเนอะ
ตุ้มตุ้ม ตุ้มดิคุณบิน
อู้
จะรู้จาก
อู้
conaxy เปล่า
เฮ้ย
ตายเฮีย
เฮ้ยว้าดิ ไปดิ
มึงรู้ได้ไงว่ามันเข้าบ้านเขาเลยนะมึงรู้ได้ไงว่ามันเข้าบ้านมาแล้วไอ้บีแล้วถ้ามันเฉยด้านนอกทำไงตายเลยฮะเรามอบเลย
วัดใจเดี๋ยวเหี้ยเมื่อกี้
เดี๋ยวบ้านนั้นเดี๋ยว
เพราะว่านั้นสามตัววันนี้สองตัวคุณตี้เว้ย คุณตี้อ่ะถ้ามีคุณมีคนเราน่าจะไหวอยู่
คุณบินตายไหมวะโอ้
โอ้ยเจ็บมากไปทางโมก ไม่มีใครเทรดเลยเหรอวะ เอ้าก็บอกอยู่ข้างหน้าผมคุณบีคุณเดินไปไหนอะ
วิ่งวิ่งมาแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้
ไฮไลท์
ยิงก่อน ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนระวังเน็ตระวังเน็ตวิ่งไปยัดก่อนนั่นไงว่าแล้วนี่
ต้นไม้ เน็ตมาเน็ตมา
ไอ้ชุบกูหน่อยชุบกูหน่อยเจ้าแมนเจ้าแมนอ๋อเจ้าแมนน็อก
หนีหนี
ตามนะ
ตามก็ได้
โอ้โห
เจอจังวะไอ้เหี้ย
นี่เวลาแหวนกัดอ่ะ
กูล็อกแม่งเกือบห้านาทีไอ้สัตว์
เกือบห้านาทีอะไรคุณหลอดกาวเนี่ย
แบบแบบว่าใช้แบบคำพูดแบบคือมันนานมากสองสองสามนาทีนานแบบ
อ๋อ
เฮ้ยฟังก่อนใช่ไหม
เจ็บ ชั้นไหน
สองล่าสุด
เน็ตดิเจ้าแมนเน็ตดิ
เนี่ย
รอรับเพิ่ม
เจ็บมาก
ไปดิ อย่าให้มันขาดวิ่งไปซ้ำนะเว้ยเอานึง
อย่าให้มันโดดอย่าให้มันโดดไปซ้ำนะเว้ย
มันจะโดดไปซ้ำ ซ้ำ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 
อ่าใช่ครับ
สุดท้ายอยู่ไหน
ปล่อยให้ชนะกูได้ไงวะเบื่อ เอ็ม สิบหก
ยังไม่เห็นนะ
ไหนวะ แผ่นหลังคาเปล่าวะ
ไอเด็กที่ตกใจหมดระเบียง
หลังคาใช่ปะ
อยู่ระเบียงไอ้ที่อดี
เท่าไหร่ดิ
แต่ว่ามันลงมาแล้วอยู่แล้ว
มาอยู่
เปิดดาวแล้ว
น็อก เริ่มตายแล้ว
กูอยากได้สุดแล้วอ่ะมันไม่ทันเรา
มึงจะสามโม
มึงต่อยกูสองหมัดไอสัตว์เพื่อนกูไม่ยอมกูบอกแค่นี้ละ
<laughs>
ไอ้เกินแค่มีแฟดตรงไหนคุณบิน
บ้านกูเลยชั้นสอง
เรื่องผมแฟด
มุสลิมชุบมาแล้ว
สองตัวเลยชั้นหนึ่งอ่ะ
ไม่มีคนชุบไม่มีคนชุบไม่มีคน
เฮ้ย
ให้ตัวหนึ่งมุสลิมสองตัวทั้งเนี้ย
หัวสองตัว
หนึ่งก็ต้องควันว่ะเปิดแล้ว
เปิดตัวดิ
ใครควันวะ
โอ้โหเย็ดแม่
สวย
ขวาซ้ายเลย
สองตัวปะ
หนีไปแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ข้างนอก
เอ้าน็อกอีก
เอ้า
โอ้เต็มตี
เปิดเลยคุณบิน
มีอีก
ตัวดีบีตายได้เฮียเรียบร้อย
หลังคาบ้านด้วย เออจบแค่นั้นแหละ บันไดตัวหนึ่งอยู่ตรงบันไดเนี่ย สวย ลงมาเล่นชั้นหนึ่งได้ป่าวะ
กำแพงตัวหนึ่ง
ตรงไหนดาว
จะบ้านกู
เออ
ไปเลยมาเลย
ให้มันตายวงอยู่เนี่ยแล้วเรารอด ไปไหนคนบิน
หน้ากูบ้านฟ้า
พอ
ตัวหนึ่งอ่ะ
กูไอรอนแมนไอสัตว์
เอาคนบินไปไปเอารถบ้านบ้านแหลมดีกว่า เอ้ยวงจะมาแล้วว่ะช่วยด้วยคุณบินเร็ว บินช่วยหน่อย
เฮ้ยน็อก
ตัวที่อื่นยิงแต่ทุ่งระวังคุณบินตรงฟางนะเว้ย แบบนี้อย่าหวังจะได้แอบพี่เนาะ สวย
ลัลเลอร์ลัลเลอร์
เสื้อแดงปะเสื้อแดงปะ เฮ้ยคุณบอกกันดับเครื่องได้ดับเครื่องดับเครื่อง ตาเหรอเอ้ยเอ้ยมันยิงน้องไว้ตัวนึงคุณบิน
ยิงน้องไว้ตัวหนึ่งอ่ะ
อุ้ยน้อยน่ะนอนอยู่ น้อยหน่ะคุณบินระวังน้อยหน่อย สามตัวเลยวะ น็อก
โดนกดโดนกด
สวย
ห่วย
สวย
นิดเดียวเองไอสัตว์
สวย
สวัสดีครับวันนี้แอดมินจะมีเรื่องมาประกาศนะครับทางเพจ Conaxy ได้มีปุ่มผู้สนับสนุนกันแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดเข้าไปกดก็ได้เลยแค่เดือนละเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองสำหรับใครที่ชอบสไตล์การเล่นหรือการสตรีมของ Conaxy มัวรออะไรอยู่ไปกดกันเลยไป